สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำข้าวผัดแกงเขียวหวานปลาแซลมอนนะคะ เอ่อเราปลาแซลมอนก็เป็นอย่างนี้นะคะ เรามาหั่นเป็นลูกเต๋านะคะ เราจะมาลวกก่อนค่ะ ลวกไม่ต้องสุกมากนะคะ แค่นี้ก็ได้แล้วนะคะ มะเขือเปราะแล้วก็ลวกนะคะ แล้วก็ตักขึ้นนะคะ แช่น้ำเย็นธรรมดาเลยค่ะ อุณหภูมิธรรมดานะคะ มะเขือพวงนะคะ ก็ลวกใส่ จ้ะแล้วก็ตักขึ้นมาแช่น้ำน้ำธรรมดานะคะ น้ำก๊อกธรรมดาละค่ะ ค่ะทีนี้กระทะร้อนแล้วนะคะ เราก็มาใส่น้ำมันนิดนึงค่ะ แล้วเราก็จะใส่พริกแกงเขียวหวานนะคะ ชอบเผ็ดมากเผ็ดน้อยก็ เนาะอยู่ที่เราชอบนะถ้าชอบเผ็ดมากก็เพิ่มอีกนิดนึง ถ้าไม่ ไม่ชอบเผ็ดมากก็ ลดน้อยหน่อยก็ได้ แต่นี่ เอาเอากลางๆแล้วเป็น ทำให้พริกแกงก็หอมนะคะ เราก็จะใส่มะพร้าว มะพร้าวชาวเกาะนะคะ เราจะใส่น้ำตาลทรายนะคะ ใส่น้ำปลาค่ะ ใส่ข้าวเลยนะคะ ใส่มะเขือค่ะ มะเขือพวงนะคะ ทีนี้เราจะชิมดูนิดนึง แกงเขียวหวานมันต้องออกหวานนิดนึงนะคะ ข้าวผัดเขียวหวานก็เติมน้ำตาลอีกนิดนึงค่ะ น้ำปลาอีกนิดนึง ให้รสจัดจ้านกลมกล่อมหน่อย แล้วเราก็จะใส่ปลาแซลมอนนะคะ ที่เราลวกไว้ค่ะ ใบมะกรูดซอยนะคะ พริกแดงค่ะ ใบโหระพาค่ะ ก็เป็นอันเสร็จแล้วนะปิดไฟเลยแล้วเดี๋ยวเรามาเสิร์ฟใส่จานนะคะ ทีนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แกงเขียวหวานปลาแซลมอนค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ